อย่าเพิ่งครับศึกงัดข้อ
วันดวลเพลง
ประชัน
คือวัน
กันครับ วันนี้คุณท่านและคุณเซฟเกมเมอร์นะครับ
อันนี้เซฟครับนี่ค่ะ
อันนี้กูไม่รู้ครับว่าชื่อ channel อะไร
No, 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 no.
กรรมการสอง
สองหนึ่งไป
เฮ้ยหนึ่งสองหนึ่ง
เอาแล้วครับตอนนี้โอ้โหทำสีหน้าชัดเจนมากครับ
สบายมากครับผม
โอ้โห
โอ้โหไหนบอกกับกล้องเลยครับ
สบายมากครับผม
คุณนี่แหละครับ
โคตรเชี่ยเลย
เออโคตรเจี๊ยเลยเพื่อนเลย
มาเอาเอาไม่ด้วยเอาไม่ด้วยกูยังมาแต่งตัวออก
หามเลยยังไม่จบอยู่นะ
เนื้อด้วยกูขอบักอันนี้ด้วย
เอาคนต่อไปครับ
เดี๋ยวนะ
โอ้
ก็ก็บักอันนี้กัน
โอเคครับ
มือข้างหลัง
วี เอส นะครับ
ศึก
ระหว่าง
นี้ง่ายไหมครับ
ระหว่างวันพันแมนเจอกับไซตามะนะฮะ
เออ
อะไรนะโอเคครับเริ่มเลยครับสูงเข้าไป
เอฟเฟกต์หัวเราะครับเอฟเฟกต์หัวเราะ
No, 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 no.
Headshot
เฮ้ยให้มันลงก่อนถึง headshot
Action
เหมงมึงเอากึ่งแล้ววันนี้กึ่งแล้วแต่ละคนอีกกึ่งแล้ว
อู้ทัดมันแห้งไหลมันนั่นดีเลย
เบิ้งสามพัน
โอ้โหเมย์แข็งแรงเลยก็มา
เบิ้งทัดเลยนี่
Action
เอามาคืนเลย
Action
บอธรรมดา
ว่าธรรมดา Action
โอ้โหกล้ามขึ้นอะ
เอาจนมันเมื่อยเลยบางเนี่ย
แต่แต่
ยังครับ
บ่สู้บักบักเจได้เออบักอัน
ยัง
เมื่อกี้มา
ห้องห้องแปดป่ะ
ห้องของเจ็ด
เออห้องเจ็ด
Action
โอ้ยแพ้แล้ว
กลับเราแล้วช่วย
เอฟเฟกต์หัวเราะครับ
เป็นวัดเลย
เชิญนั่งครับ ต่อไป
โอเคครับโอ้โหคู่นี้
เอาคุณอาร์ตเกมเมอร์ไม่ไปเหรอครับ
เบิ้งสัน
โอ้โหแชมป์นะครับแชมป์ชนแชมป์นะครับโอ้โห
โอ้โห
ไอ้สัส
หลบไปหน่อยจะตั้งกล้อง
เล่นโชว์เนี่ย
มึงนึกว่ามาเมืองอัน
ตั้งกล้อง
กำ
นั่งเยอะ
คุณนั่งไม่ได้
มึงเคยชนะบางนั่นมั้
นั่งเยอะไปเกินไปไหมเนี่ย
ไม่เคย
ไม่ใช่ทีวีครับ
ก็เคย
ช่างมัน
กูเคยชนะแล้วเดียว
เอา one two
อ๋อ เดี๋ยวอย่าเพิ่งมือตรงๆกัน
คนเนี่ยนั่งคิดที่ชิบหาย
two three go
รู้สึกมือไหม
ผู้ใดผู้ใดผู้ใดถ้าผู้ใด
ใครชนะครับ
มือมือ
ผู้ชนะคือใครครับ
ขอเจอกับปอนกัน
ตกตกมังใกล้ๆมันจะรู้สึก
ขอเจอก็บอกปอนกัน
เซฟเกมเมอร์ ที เอช นะครับ
กูขอสองนิ้ว
เซฟเกมเมอร์ ที เอช แล้วก็คุณอะไรไม่รู้
ไม่มึงหา
แค่สองนิ้วครับขอแค่สองนิ้ว
สองนิ้วครับไหนครับชูใหม่หนะครับชูสองนิ้ว
สองนิ้วครับชูสองนิ้วชูนิ้วมันขากันเลย
three
ไม่ไม่ไม่ดี
three two one go ต่างคนต่างไม่เก่งกำลังครับกำลังเอ้ยเอ้ยเอ้ย
แม่ง
จะแพ้สองนิ้ว
มึง
แรก
ท้องหัก
ไม่มีเอฟเฟกต์แต่อย่างใดครับ
แม่งสองนิ้วยังเอาไม่อยู่ไอ้สัส
โอ้โห
กูกูกูงัดกับบักอันนั้นมาแล้ว
ดูสีหน้าเขาครับ
อุ้ย โอ้ย
ตายแล้วแพ้แล้วน่าเซฟลองเด้อ
เพลง
เซฟ
ตัวนี้เดียวก็ได้
กูบ่เล่นซื้อร่องกลางเลยปะพกกูไปเล่น
ไปแล้วครับ
อ่า
มึงนั่งงัด
คุณอาร์ตเกมเมอร์ทีวีนะครับ
เจขอเจอกับอาร์ตครับ
บ่มี
เจอกับเซฟเกมเมอร์ทีเฮดนะครับ
ตามเอิร์ดไหม
ไม่สู้
ตั้งกล้องก่อนครับ one two three go
กูมันคือตัวจอยนี่แหละเอาไปเอามาเมื่อมันไม่มา
อ่ะมาทำเลยวะ
ศึกประลองนี้
ขึ้นเลย
แล้วเราใครจะชนะวะ
ไปแดกกันละ
เอ๊ะโอ้โอ้มางัดก้าวกับบักอันนี้ดิ
ไปแดกกันละ
ชนะ
ได้แชมป์นะ
โอ้โอ้มึงมางัดก้าวกับกูกูแพ้มันเลย มึงดู
โอ้ยบานกูจะไหว
โอ้ไม่ไม่กูกูงัด
ขนาดมึงยังแพ้บักสัญชัยเลยมึงจะไป
ไม่กูกูงัดสองคนกูแพ้
เอามึงรอดิ บาส
กูบักสังใช่ไหม
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนไง
เออมึง เดี๋ยวไปงัดงัดไปเถอะคนเดียวน่ะ เยอะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่แพ้ เอาตอนนี้ผมก็ขอ โอ้
บ้า
โอ้มันเป็นลิสต์ดวงแล้วอ่ะ double kill เลย
วันนี้ผมก็ขอนะครับ เฮ้ยจบคลิปแล้วพูดดิ
โอ้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ
กดติดตามตรงไหน
กดติดตามตรงข้างบนก็ได้ครับไปครับ
อย่าเพิ่งไปนะครับอย่าเพิ่งกดครับพี่
มันจบตั้งนานแล้วสัตว์
กดติดตามผมตรงไหนนะครับ
ติดตามผมยังไม่มีช่องครับ เดี๋ยวผมจะ
ติดตามผมครับ
ติดตามตรงข้างบนเลยครับตรงนี้ก็ได้
ตรงตรงไหนก็ได้ครับมือแค่แรกครับ